ด้วยพลังอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวาภูมิเจ้าที่ เจ้าป่าเจ้าเขา ลับแลบังบด ขอจงเอื้ออำนวยอวยชัย ดลบันดาลให้ชีวิตพวกเรา มีความมหัศจรรย์บังเกิด ความสุข ความสดชื่น ความสมหวัง ความสวัสดีมีชัย และจงปลอดภัยในชีวิต นับแต่นี้ตลอดทุกเมื่อ จงมีแต่ความรุ่งเรืองสถาพรไพบูลย์ร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวยมั่งมีตลอด จงทุกรูปทุกนาม เทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ